สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube วันนี้ผม จะมาทดลองขับรถคันนี้นะครับผมเพื่อที่จะ อ่าดูว่าเฟืองไมล์ที่ผมซ่อมแล้ว มันใช้งานได้ จริงหรือไม่นะครับ รุ่นนี้ถ้าเฟืองไมล์ไม่ทำงานนะครับเกียร์ก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมนะ เดี๋ยวจะทดลองเลย ไม่รู้ว่ามีหมานอนใต้รถหรือเปล่า คันนี้ตามขายตามสภาพนะครับ โอ้ลืมใส่แบต อ่ะมาลองสตาร์ทดูนะครับผมใส่แบตแล้ว โตโยต้านะครับเวลาสตาร์ทรอบแรกรอบจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณพันห้านะครับ ก็เวลาเราสตาร์ทยอมเช้าๆเราให้รอบมันลงก่อนนะครับผมเราค่อยอ่ะครับ ผมก็จะ ก็ สตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลอง ไอ ดู ดูไอตัวเล็กให้หน่อย เบิ้ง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 ไอหมาหน่อยให้เนี่ยมีหมาหน่อยปะ ไอหล่อรถ สตาร์ทแล้วนะครับผมผมก็จะรอให้เครื่องรอบเครื่องมันลง เดี๋ยวก็จะทดสอบว่า เฟืองไมล์มันปกติไหมคือผมผมซ่อมมาแล้วนะครับ ราคาตอนนี้ผมขยับลงที่ สี่หมื่นแปดพัน อ่ะราคาแบบลดให้สุดๆเลย สี่หมื่นแปดพัน นะครับใครพร้อมจบก็ทักมานะครับ เอาที่ สี่หมื่นแปดพัน พอนะครับผม นะครับ สี่หมื่นแปดพัน พอ ดูหน่อยตัวเล็กออกยัง เห็นไหมมีไหม หมดยัง นะครับก็พอดีตัวเล็กมันอยู่ข้างล่างเยอะนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สาม แซ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่แบบ อะไรถูกมากรุ่นนี้ออกนะ ดูให้หน่อยเด้อดูให้หน่อยเดี๋ยว ตัวมันเหยียบไปตัวเล็กนะครับผมตอนนี้รอบเหลือลงมาที่พันพันเอ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันวอร์มเครื่องนิดนึงนะครับผม สี่หมื่นแปดพันนะครับก็ฝากไว้ด้วย ลดให้เลยนะครับพี่น้องลดให้เลยนะครับ เผื่อท่านที่ไม่ซีเรียสเรื่องรถ ที่ชนมาคันนี้รถชนมานะครับผม รถชนมานะครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีซีเรียสนะฮะเงินเงินน้อยนะครับผมก็รถชนฝั่งนี้มานะครับผมรถชนฝั่งนี้มานะครับ ก็ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับแอร์เย็น ช่วงล่างดีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ อ่าอยากได้นะครับผมที่เงินเงินไม่เยอะนะครับประมาณนี้ ผมเอาแค่สี่หมื่นแปดพันพอนะครับผม เครื่องดีอันนี้รอบลงมาอยู่ที่พันหนึ่งร้อยนะผมเปิดแอร์ก่อนนิดนึงว่าลงหรือเปล่า โอ้แอร์หนาวเลย นี่รอบขยับไปที่พันสองนะครับผมเปิดแอร์นี่คือเปิดแอร์แล้วนะครับผม เปิดแอร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับอันนี้ลงมาแล้ว กลัวแต่รถเหยียบตัวเล็กนี่แหละครับผมไม่ใช่อะไรนะ ลงมาที่พันหนึ่งแล้วนะครับผมรอบลงมาที่พันหนึ่งแล้ว หมาจรจัดนะครับมาอยู่ด้วยโอ้นะครับลำบากนะครับกลัวมันเหยียบมันนะครับ อ่ะโอเคได้แล้วนะครับผม โอเคนะฮะ ผมถอยแล้วนะครับผม ทดลองให้เลยนะครับผมทดลองให้เลยนะครับ โอเกียร์นี่สุดยอดเลยนะครับเกียร์ห้าวมากนะครับ ช่วงล่างดีพวงมาลัยเบานะครับผม <coughs> เป็นรุ่นตัว E นะครับ นี่นะครับ เกียร์อันนี้ขึ้นทำงานแล้วนะครับผมอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ <coughs> เปลี่ยนเฟืองเกียร์ใหม่นะครับผมไฟในหน้าปัดไม่มีเลยนะครับ นี่ดูนะครับ โอ้น่าใช้นะพี่น้องสำหรับคนที่แบบ เงินไม่เยอะนะครับผมก็ไม่ซีเรียสนะว่ารถชนมานะครับถ้าท่านใดที่ไม่ซีเรียสนะว่ารถชนมาก็ซื้อได้เลยนะครับผมคันนี้ ดีกว่าเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ขายแค่สี่หมื่นแปดเท่านั้นนะฮะ นี่นะครับรถขับปกติเลยนะครับผมผมทดลองมาจากสกลนครแล้วนะครับ ล้างห้องเครื่องล้างให้เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ นะครับผมช่วงล่างดีนะครับ เบรกนี้ก็โอเคครับผมเบรกช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นนะครับแอร์หนาวแอร์นี้บอกว่าหนาวมากเลย นะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ หน้าจอไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับผมนี่ นะครับ ขึ้นปกติแอร์ทำงานปกติแอร์มาครบครับ ตอนเช้ารอบจะอยู่ที่ประมาณพันกว่านะครับผมก็ถ้าเครื่องมันใช้งานอ่าเครื่องมัน warm แล้วปกติรถก็รอบจะมาที่เก้าร้อยนะครับผม นะครับผมก็ทดลองในหมู่บ้านนะครับผมบ้านผมเป็นบ้าน อ่าใหญ่มากนะครับผมก็ประมาณห้าสิบหลังคาเรือนนะครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ นะครับพาพี่น้องลองนะครับผม วันนี้ก็จะเอารถไปส่งลูกค้าที่ อ่าบัวเชษนะครับผมลูกค้า ให้เอามาซ่อมแซมสีนะครับผม <coughs> นี่ หากท่านใดสนใจก็ทักมานะครับสำหรับคันนี้นะครับผมโตโยต้า โคโรล่าอัลติสสองพันแปดนะครับคันนี้สี่หมื่นแปดนะครับผมขายแค่สี่หมื่นแปดพอนะครับผม นี่นะครับ ฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่ อ่า มองหารถนะครับ ครับ โอ้ขับดีนะพี่ลูกน้องอ่าท่านครับทุกท่านครับผม นี่ผมขับอ่านอกชุมชนนะครับเพราะว่าในหมู่บ้าน เกียร์ปกติเลยนะครับผมนะ ขึ้นเขาไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้ขึ้นเขาภูพานมาสบายแล้วนะครับผม <coughs> นี่ทดลองนะครับผมทดลองไปไม่มีโชว์นะครับผม แบตเตอรี่มันน้อยนะครับผมก็อาจจะไม่นั่นเลยนะครับ รอบปกตินะครับ เฟืองไม้ก็คือเฟืองตัวที่พากำจัดความเร็วนะครับผมก็เรื่องความเร็วนะครับพอดีมันมีปัญหารุ่นนี้ชอบมีปัญหากับเฟืองไม้นะครับ มันนานมันกรอบเนาะนะครับอันนี้เฟืองใหม่ๆเลยนะครับเปลี่ยนให้นะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวว่ารถนะครับใช้งานไม่ได้นะครับผมนี่คือขับแล้วครับนี่ ช่วงล่างยังแน่นนะครับเอาสี่หมื่นแปดพี่น้องนะลดโปรโมชั่นให้เลยนะครับผม ก็โทรมาถามเยอะเหมือนกันนะครับบางทีก็อยู่ไกลนะครับส่งไม่ได้ครับผมเพราะว่าราคาขายกับราคานี้กำไรมันหวุดหวิดนะครับ ก็ท่านใดที่ไม่ซีเรียสนะฮะเรื่องที่รถชนมานะครับผมอันนี้ขาย ตามความเป็นจริงนะฮะบอกจริงเลยนะครับผม ก็เน้นนะครับสำหรับคนที่รับได้นะครับ สี่หมื่นแปดพอนะครับผม ชั่วอ่าโอ้ผู้โดยสาร <laughs> เกียร์นิ่มมากนะครับผมเกียร์เกียร์นิ่มนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ ทดลองให้ดูนะครับว่าเฟืองไม่ทำงานอันนี้ทำงานปกตินะครับผม ขอบคุณครับพี่น้องครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้คันนี้แหละครับผมจะเอาไป อ่าส่งรถลูกค้าที่บัวเชษนะครับจะเอาคันนี้แหละไปนะครับทดลองไปในตัวเลยนะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีงบใช้นะครับไม่มีรถใช้ก็แนะนำคันนี้เลยสี่หมื่นแปดพันครับผม ขอบคุณครับ